โอมารุลีรวมนี้มืดมน ฉันจะย้ำร่างกายบกวนเฝ้าอหัวใจ ภายใต้ร่มไม้ ของเจ้านี้ ลืมรัตติกาลยอมฟังตัวคืน คำคืนปะคืนหายไป โอ้ยาร้องไห้ไปให้ดวงใจ ล้าวระทม ยากเย็นก็ด้วยเวรอันใด นำชักให้หัวเรือไทยโศกสัน พี่ตรมสุขนิลมดำพัน บุญเบียดเบียดเทียกันแล้วลาลือไทย โอ้รักที่ผ่านยอมฟันชั่วคืน ลืมละคืนเป่าคืนหายไปโตอย่าร้องไห้ ปล่อยให้ดวงใจ ล้าวระทม ลม มารุลีทินทีสุดท้ายกลับเป็นกายน้องพี่ มารุลีเหมือนใจน้องพี่ ก็สิ้นคืนดีน้องพี่สิ้นกัน เมื่อเธอนั้นก็รู้อย่างไงก็เลือกเขา เธอต้องก็กินเขาไม่ได้ แต่ใจรับฟังนี้ แต่ฉันไม่เข้าใจ นึกเคยเคยเรารักกัน แค่เพียงรักนอกเวลา แอบมาเพื่อเจอกัน เมื่อฉันมาทีหลังต้องปวดใจ ต้องยอมให้เขามีเธอเดี๋ยวแป๊บเดียวยิ่งเธอยิ่งปวดร้าวแค่เรียนนอกเวลา คอยเพื่อมาหาเวลาที่เธอเหงาพบใจอยู่ เจ็บปวดต้องทนฝืนให้เธอมีแต่เขา เรื่องราวของเราคือมันแค่ฝันไป อย่างไรก็ก็รู้อย่างไรก็เลือกเขา เธอคงตัดทิ้งเขาไม่ได้ เจ็บไปรักครั้งนี้สะฉันไปจากใจ ว่าเขาไม่เคย